โอเค เดี๋ยวขึ้นไปติดตั้งเลยนะครับ ก็เอาขาตัวนี้ขึ้นไปยึดติดตั้งแล้วก็ยึดน็อต แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชมแสงตอนกลางคืนกันครับผมว่าจะสว่างแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับโคมแต่ละรุ่นนะครับ บางรุ่นคือประมาณ ยี่สิบ วินาทีหรือ สามสิบ วินาทีมันก็ดับนะ แต่รุ่นนี้คือผมลองจับเวลาแล้วนะครับ ประมาณ สอง นาที ดูว่าจะติดไหมเอ่ย <laughs> น่า ฝั่งขวาครับ ติดแล้ว สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมารีวิวโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ ซึ่งโคมนี้คือเป็นอของฝากจากทางลูกค้าของแฟนนะครับ ลูกค้าทางบัญชีนะครับ เขามาฝากสองโคม และต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าไม่ใช่เป็นการโฆษณาขายสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็รีวิวตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขามาฝากก็จะทำการติดตั้ง ด้านบริเวณด้านหน้าโรงรถนะครับ นี่ก็รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของโคมกันก่อนครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนั่นเองอ่าเป็นโคมรุ่นนี่ เอ็ม ดี เอส แอล ที สองเจ็ด ห้าศูนย์ ที นะครับ โอเคนะ แกะด้วยครับผม อ่ะ ตัวโคมหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของโคมไฟนะครับ หลอด แอล อี ดี นะ นี่จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์ครับผม โอเคนะ ก็ลองเปิดดูนะครับ ใช้สวิตช์เปิดนี่เห็นไหมเปิดแสงติดนะครับ ดูแล้วเหมือนจะสว่างดีนะ นี่ปิดเปิดได้นะครับ ก็มันจะเป็นออโต้ครับ สักพักหนึ่งมันก็จะดับนั่นเองนะครับ แล้วก็จะโชว์สถานะการชาร์จ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขา ในการติดตั้งนะครับ สวมเข้าไป นี่ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ในการติดตั้งก็แบบนี้ขันน็อตยึดเท่านั้นเอง มันจะมีไฟสีแดงกระพริบแสดงว่ามันกำลังอยู่ในสถานะการชาร์จแล้วนะครับ แล้วก็หลอดไฟตรงนี้นะมันจะติดประมาณสองนาทีนะครับ มันก็จะดับนั่นเอง นี่นะเท่านี้เองหมดการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปติดตั้งเลยนะครับ ก็เอาขาตัวนี้ขึ้นไปยึดติดตั้งแล้วก็ยึดน็อต แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชมแสงตอนกลางคืนกันครับผมว่าจะสว่างแค่ไหน ก็สำหรับตรงนี้ก็ประกอบไปเลยก็ได้นะ นี่ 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 ก็ประกอบเท่านี้เองนะครับ โอเคครับ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ขานะครับ นี่ โอเคนะ ผมขึ้นไปติดตั้งเลยครับ สองโคม ก็จะติดตั้งประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ยึดตรงนี้เลยนะครับ นี่ ยึดไปหนึ่งตัวแล้วครับ ง่ายๆเลยนะ นะครับ ตอนนี้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปโคมรถเลยครับผม อ่าโคมนี้ดับแล้วนะครับเนี่ยประมาณสองนาทีดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโคมนี้บ้าง ก็ขึ้นอยู่กับโคมแต่ละรุ่นนะครับ บางรุ่นคือประมาณยี่สิบวินาทีหรือสามสิบวินาทีมันก็ดับนะ แต่รุ่นนี้คือผมลองจับเวลาแล้วนะครับ ประมาณสองนาที อ่าเห็นไหมครับ ดับแล้ว ตอนนี้ก็จะอยู่ในโหมดออโต้ครับ สังเกตว่าจะมีไฟ สีแดงตรงนี้นะครับ มันกระพริบก็อยู่ในโหมดชาร์จนั่นเอง ก็สำหรับโคมตรงนี้ครับ ติดตั้งง่ายมากๆเลยขันสกรู คือประกอบขาตรงนี้ก็คือใส่น็อตยึดบนล่างนะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวเมียหางปลาเข้าไป แล้วก็ยึดสกรูสองตัวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นติดตั้งบนแผ่นไม้นี่คือยิ่งง่ายเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ ติดตั้งบนโครงสร้างตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ก็ใช้ตะปูใช้สกรูปลายสว่านนะครับ เจาะเข้าไปได้เลยนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาชมแสงกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ครับผมก็สำหรับโคมโซล่าเซลล์ตอนนี้ยังไม่ติดนะครับ แต่ว่า สังเกตโคมหน้าบ้านคือใช้ photo switch นะ มันทำงานแล้วครับ หลอดไฟติดสว่างแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ติดเพราะว่าแผงมันยัง หันไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็เลยอาจจะความเข้มของแสงยังมากอยู่นะครับนี่เดี๋ยวรอดูสักพักนะครับ แต่ก็มีไฟสีแดงกระพริบนะครับนี่เห็นไหม สักพักหนึ่งนะครับ รอดูทั้งสองหลอดนะครับยัง ยังไม่ติดนี่ ไฟสีแดงกระพริบครับผม ก็หลอดที่เป็น หลอดโซลาร์เซลล์หลอดอื่นๆก็ยังไม่ติดนะครับ สังเกตที่ ในโรงรถตรงนี้นะครับ ก็เป็นหลอดโซลาร์เซลล์เหมือนกันสองหลอดตรงโน้นนะครับ แล้วก็โคมไฟตรงหัวเสาก็ยังไม่ติดนะครับ นี่ ครับผมตอนนี้หกโมงสามสิบห้านะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าหลอดไหนจะติดก่อนกันระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ แต่สังเกตเห็นไหมครับโคมโซลาร์เซลล์นะครับในโรงรถตรงนั้นติดไปหนึ่งดวงแล้วนะครับ ในโรงรถจะมีสองดวงครับผมเนี่ย หลอดนี้ติดแล้ว แต่คิดหน้าเห็นไหมครับ ในโรงรถติดไปสองดวงแล้วนะครับ เหลือแต่คู่หน้าตรงนี้นะครับ มาลุ้นกันว่า จะยังไง ดูว่าจะติดไหมเอ่ย <laughs> หน้า ฝั่งขวาครับติดติดแล้วนะครับ ฝั่งขวาติดแล้วสว่างแล้วนะครับ เห็นไหม อ่า ฝั่งซ้ายครับยังไม่ติดครับผมมาลุ้นกันจะมีปัญหาหรือเปล่า <laughs> อ่าฝั่งขวาติดก่อนครับ ยังนะครับยัง <laughs> นี่ หลอดบนหัวเสาไฟฟ้าตรงนั้นติดไปแล้วนะครับ และหลอดนี้นะครับ ยังเลย แต่หลอดนี้ความสว่างก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับด้านหน้าโรงรถอ่าติดแล้วครับผมเป็นไงบ้างอ่าเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับแสงสว่างนี่นะครับ นี่ โอ้โหใช้ได้เลยครับ น่าจะรัศมีประมาณห้าเมตร ได้อยู่ครับผมนี่ ก็คือตอนนี้มันยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับแสงสว่างได้ขนาดนี้ถือว่า โอเคเลยนะ นี่ครับเรามาดูแสงสว่างนะครับด้านใต้โคมเลยนะ นี่ นะครับถ้าอยู่ในโหมดกลางคืนนะครับไฟสีแดงตรงนั้นมันจะหยุดกระพริบนะครับ ไฟสีแดงนั่นคือแสดงสถานะในการชาร์จนั่นเอง จุดที่ติดตั้งประมาณสี่เมตรนะครับสูงนะความสูงประมาณสี่เมตรครับ นี่ ส่องลงมากระทบพื้น ตามนี้เลยนี่ครับ นะ แล้วก็หลอดนี้ด้วย นี่ นะครับระยะ ความสูงนี่คือสี่เมตรอ่า นี่ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับโคมไฟโซล่าเซลล์ แอล อี ดี ตรงนี้นะเป็นหลอด แอล อี ดี ซึ่งก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตอนนี้นะครับใช้งานได้ตามปกตินะติดออโต้ตอนเช้าก็จะดับนะครับในตอนกลางวันนั่นเองก็จะทำการชาร์จไฟนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนที่ อยากจะซื้อโคมไฟโซล่าเซลล์มาติดสักดวงหนึ่งหรือว่าในจุดที่ต้องการนะครับก็ลองดูคลิปนี้ รุ่นนี้เป็นแนวทางดูก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาขายสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการรีวิวจากสินค้าที่เป็นของฝากจากลูกค้าของแฟนผมนะครับก็เป็นลูกค้าทางบัญชีนั่นเอง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตามนี้เลยใครที่สนใจก็ ลองไปพิมพ์ค้นหาทางเพจออนไลน์ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาจากไหนนะน่าจะทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับผม ตามนี้เลยครับก็สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ